นะครับคราวนี้ พี เค Never Die จะอยู่ในฝั่งสีเหลืองนะครับ ไฟยิปในฝั่งสีฟ้านะครับ พี เค Never Die นำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ มาแล้วครับ ไฟยิปรถสีขาวล้วนเลยนะครับรถสีขาวล้วนเลยครับมากระแทกกันแล้วครับ
ออกตัวแล้วนะครับออกตัวแล้วนะครับ
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง พี เค Never Die นะครับสองสามสี่เป็นของไฟยิปทั้งหมดเลยนะ
ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับไปยิงชิปนะครับคะแนนนำแน่นอนนะครับ สนามยังไม่จบนะครับขึ้นไปแล้วว่าไงครับ
เอาติดครับติดแล้วครับ ยังไงได้ไม่ได้ โอ้แล้ว
อันดับเป็นไงครับ พี เค Never Die นะครับยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับแต่สองสามสี่นะครับเป็นของไฟยิงชิปนะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับเป็นหนึ่งสองสามนะครับเป็นของไฟยิงชิปทั้งหมดเลยนะครับ
พี เค Never Die นะฮะ พี เค Never Die นะฮะ สีเหลืองนะครับ พีเค
อ๋อสีเหลืองใช่ไหม
Never Die นะครับ
เอาเหรอครับอ๋อ
สลับฝั่งแล้วนะฮะ
โอเคโอเคครับ
เรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับพี
เรียบร้อยครับ
เค Never Die นำสองศูนย์
สองศูนย์แล้วนะครับ
เอาละครับ ยังไงคุยกันนิดนึงคุยกันนิดนึงนะครับ ไปยิ้มคุยกันนิดนึง เอาละครับ
ยำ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  โหที่หนึ่งที่สองที่สามเรียงกันเลยเว้ย ไอความเร็วสนามอ่ะ
นำสองศูนย์แล้วนะครับ เอาแต้มแรกก่อนนะครับไปยิ้มเอาแต้มแรกก่อนนะครับ
ยังมีโอกาสอยู่นะครับยังมีโอกาสอยู่
ไปเย็นห้าในเก้านะครับ